ค่ะวันนี้คุณครูแตกนะคะ ก็มีเกมหรือว่ากิจกรรมมาให้เด็กๆเล่น
เกมอะไร
ชื่อเกมของครูแตกก็คือ เก้าอี้ดนตรี มีใครเคยเล่น จริงเหรออ่ะ
แล้วแล้วพอใครไม่นั่ง
พี่ปื้มหยุดก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวฟังก่อน
แล้วมันมีเก้าอี้ห้าอัน
วันนี้เราไม่ได้เล่นเก้าอี้ดนตรีแบบปกติที่เด็กๆเคยเล่น
ห้าอันมันมีห้าอัน
ปกติเด็กๆจะ
ฟังฟังครูครูฟังก่อน
วางเก้าอี้ วางเก้าอี้ให้
วางเก้าอี้ไว้แล้วก็
ถูกต้อง
แล้วก็เต้นเวลาเพลงก็นั่ง
แล้วก็จะเดินวนรอบเก้าอี้ พอเพลงหยุดปุ๊บเราจะนั่งเก้าอี้ถูกไหมคะแต่ว่าวันนี้
อ้า เคยเล่นเคยเล่นเคยเล่น
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เล่นแบบที่เด็กๆเคยเล่นแล้ว
ครูขา
วันนี้จะเป็นเก้าอี้ดนตรีแบบใหม่
ครูขา ตอนตอนหนูน่ะตอนหนูจะเล่นกระปูเก้าอี้หนูพูดเจ็บก่อน มัวแต่หมุนเก้าอี้อยู่นั่นแหละ
โอเคอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วหลังตรง อ่ะพร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง
หนึ่งสอง
สามครั้ง
หนึ่งสองสาม
สี่ครั้ง
หนึ่งสองสามสี่
ห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ร้อยครั้ง อ่ะเสร็จแล้วเอามือวางตัก
ไปแล้ว
เอามือวางตักหลังตรง
เจ็บเจ็บมือหมดแล้วเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้วคุณครูแต๊กต้องไม่ได้ยินเสียงเด็กเลย ระหว่างที่คุณครูแต๊กอธิบายวิธีการเล่นอย่าเพิ่งถามแล้วก็อย่าเพิ่งคุยกันนะคะ
เอ่อ
ชื่อกิจกรรม โอเค ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วรูดซิปไว้รูดซิปปากไว้ อย่าให้ซิปหลุดนะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ กิจกรรมของคุณครูแต๊กก็เลยเป็นเก้าอี้ดนตรีที่มาในรูปแบบใหม่ไม่ใช่แบบเดิม เด็กๆสังเกตไหมว่าที่เก้าอี้มีอะไร มีกระดาษที่เป็นรูปภาพต่างๆ ซึ่งห้ารูปภาพนี้ก็จะไม่เหมือนกัน ดังนั้นวิธีการเล่นเก้าอี้ดนตรีของครูแต๊กคือจะเล่นทีละห้าคนตามจำนวนเก้าอี้นะคะ มีห้าเก้าอี้นะคะ ปกตินะคะ เราจะวางเก้าอี้ให้น้อยกว่าจำนวนผู้เล่นใช่ไหม แต่ว่าของครูแต๊กนะคะ จะวางให้เท่ากับจำนวนผู้เล่นเลย ก็เล่นคล้ายๆเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เดินเป็นวงกลม ระหว่างที่คุณครูแต๊กเปิดเพลงเด็กๆก็เดินแล้วก็เต้นไปด้วย พอเพลงหยุดปุ๊บ เด็กๆตรงกับเก้าอี้ตรงไหน สมมติว่าครูแต๊กตรงกับเก้าอี้ตัวนี้ คนอื่นก็จะตรงกับเก้าอี้ตัวอื่นถูกไหมคะ คุณครูแต๊กก็จะดูว่า
หนูไม่ได้ตรงกับใครเลย
คุณครูแต๊กก็จะดูว่าท่าที่ตรงกับเก้าอี้ของครูแต๊กเนี่ยคือท่าอะไร เราจะไม่นั่งเก้าอี้นะคะ เด็กๆ เราจะทำท่าตามเก้าอี้ สมมติว่าอันนี้เป็นท่าอย่างนี้ เด็กๆก็ทำท่าอย่างนี้นะ ถ้าใคร ใช่ ถ้าใครทำไม่ได้ คนนั้นตกรอบ
ขา หนูทำไม่ได้
เข้าใจ
อ่ะเงียบก่อน ตบมือหนึ่งครั้ง เอามือวางตักค่ะ
ยัง
เด็กๆเข้าใจหรือยังคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เราถ้าเพลงหยุดปุ๊บเราไม่นั่งเก้าอี้นะเราจะแบบมายืนข้างหน้าเก้าอี้โอเคไหมคะ
แบบทำไมอ่ะ
แล้วแล้วให้ทำท่าตาม อินนี่อย่าเพิ่งแล้วให้ทำท่าตามถ้าใครทำไม่ได้คนนั้นจะตกรอบแต่ว่าทุกคนทำได้หมดเลยทุกคนทุกคนก็จะผ่านเข้ารอบทุกคนเลย เราจะเล่นทีละห้าคนคุณครูแต๊กจะเลือกจากเด็กที่นั่งเรียบร้อยและไม่พูด ว่าไงคะพี่
แต่ถ้าเราตรงนี้อ่ะ
อ่ะถ้าตรงนี้ก็ทำท่าตามนี้เลยอันนี้เป็นท่านั่งเด็กๆก็นั่งแล้วก็ทำอย่างนี้
ตรงนี้อ่ะ
ไม่ว่าจะตรงไหนเราทำท่าตามเก้าอี้ของตัวเองนะคะไม่นั่งนะโอเค
แต่ถ้าเราไม่โดนเราที่มันไม่
พร้อมหรือยังคะ
แล้ว
คนเล่นพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไม่นั่งเก้าอี้นะเราทำท่าตามนะอ่ะหนึ่งสองสาม เดินวนรอบเลยวนรอบเลย ตั้งใจฟังเพลงนะ ตรงไหนตัวไหนทำท่าไหน อ่ะบาบาวนี่ผ่านปิ่นมุกผ่านน้ำเหนือผ่าน บัดดี้ผ่านมายูผ่าน อ่ะเอาใหม่อีกหนึ่งรอบอันนี้เอาจริงแล้วนะ
ไม่รู้มาสิ
อ่ะคนอื่นตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ระหว่างที่เพื่อนเล่นเด็กๆไม่ลุกออกจากที่นะแต่ว่าเต้นได้แต่ว่าห้ามลุกออกจากที่โอเคไหมคะ
แต่แต่ต่อ
โอเคอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม
เราจะเป็นผู้ชายที่สาวเล่นดีกว่า
นั่งลงนั่งลง
เราเป็นผู้ชาย มาอยู่ สู้สู้
ได้ท่าไหน
เราเป็นผู้ชายสาวเล่น
อ่าน้ำเหนือผ่านบัดดี้ผ่านมายูผ่านบานี่ผ่านค่ะปิ่นมุกผ่านเอาตบมือให้เพื่อนๆโอเค อ่ะเด็กๆนั่งลงค่ะเดี๋ยวต่อไปจะเลือกอีกห้าคนคนไหนนั่งเรียบร้อย
ไม่อยากเล่นอะไร แล้วก็จะไม่เอาเก้าอี้ออก
ไม่เอาออกเพราะว่าเราทำท่าตามเพราะว่าเพื่อนๆทำได้ทุกคนทุกคนก็เข้ารอบชนะทุกคนเลยไม่มีคนแพ้
อา
อ่ะห้าคนต่อไปจะเป็น ออกัสของขวัญใบบุญ ทิชา
มานี่ ไอ
กุดวัน
ป้าสู้ๆนะ เอ้
ถ้าเพลงหยุดปุ๊บเราต้องรีบยืนหน้าเก้าอี้นะโอเคเด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้ แล้วหนึ่งสองสาม ห้าคนแล้วนับดีๆมีท่าไหน ใครยังไม่มีท่ามาฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้ โอเคออกัสผ่านใบบุญผ่านของขวัญผ่านทิชาผ่าน ปูป้อนผ่านปรบมือให้เพื่อนเย้ อ่ะนั่งที่เลยค่ะ นั่งที่เลย เอามือจับหัว หัวไหล่ เอว เอามือวางตัก เด็กๆระหว่างที่เพื่อนเล่นเด็กๆลุกจากที่ได้ไหม ไม่ได้นะถ้าคุณครูแต๊กเห็นใครลุกออกจากที่อาจจะอดเล่นเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปชนเพื่อนนะคะให้ตั้งใจดูเพื่อนแล้วก็เชียร์ได้แต่ว่าห้ามลุกออกจากที่โอเคไหมคะ อ่ะครูแต๊กจะเริ่มห้าคนต่อไปแล้วนะ พี่ปื้ม ทีม กัปตันอิน
ทำไมมีแต่พวกผู้ชายอ่ะ
พิงพิงลุกขึ้นค่ะ
พวกผู้ชายเยอะ
นี่ไงมีผู้หญิงด้วยเห็นอยู่แล้วรีบหาเก้าอี้ของตัวเองแล้วรีบทำท่าเลยนะ อ่ะพร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง อ่ะพร้อมหรือยังคะ อ่ะพร้อมแล้วเล่น ไปเดินวนเป็นวงกลม อ่ะใครทำท่าก่อนพี่ปื้มผ่าน พี่พีมผ่าน อ่ะทุกคนผ่านหมดเลยปรบมือให้เพื่อนเย้ อ่ะนั่งลงค่ะ เอ๊ะใครเรียบร้อยอีกนะ
แต่
ใครเรียบร้อยอีกนะ
ตอนนั้นเราได้เล่นหนึ่งรอบเอง
หนึ่งรอบพอแล้ว อ่ะอินดี้สแตม
ไม่ได้เล่น รอบ
บุญบุญสกาย
เดี๋ยว กายสู้ๆนะ
น้ำเหนือเล่นแล้วเจ้าขุนลุกขึ้น
ไอ้เจ้าโค้
เด็กๆค่ะเด็กๆเดินวนไปทางนี้นะ ยืนตรงไหนก็เหมือนกันเด็กๆฟังเดินวนไปทางนี้นะเดินไปทางเดียวกันห้ามสวนกันโอเคไหมคะ อ่ะหนึ่งสองสามเดิน เดิน ระวังนะระวังนะ ท่าไหนท่าไหนมีท่าหรือยังสแตมได้ท่ายัง อ่ะทุกคนผ่านปรบมือให้เพื่อนค่ะ จะไปนั่งลง อ่ะนั่ง ยังอ่ะทุกคนนั่งลง ที่นั่ง ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เอามือจับหัว เอามือจับจมูก จับตา เสร็จแล้วรูดซิป ห้ามพูด ห้ามเสียงดัง ฟังคุณครูแต๊กแป๊บหนึ่ง อ่ะคุณครูแต๊กจะเลือกห้าคนต่อไป มีใครยังไม่ได้เล่นบ้างยกมือสิ ใครยังไม่ได้เล่น เล่นแล้วไม่ใช่หรอ อ่ะเจแปนพี่พิงไออุ่น ไออุ่นเล่นยังคะ อยากอ่ะลุกขึ้นไออุ่นมาเล่นไป ไม่เล่นหรอ มีใครยังไม่ได้เล่นอีกไหมยกมือเร็ว อ่ะเล่นครบแล้วตอนนี้ขาดสามคนจะเลือกคนที่น่ารักมาเล่น
มันจะทำเนี่ย
ใครน่ารักนะ
ไอ้ก็เจ็บ โอ้โหจะไป
เอ็มมุกมาเล่นกับเพื่อนเร็ว
เอาท่านี้นะ นี่ เอานะ
พิงพิงเล่นอีกไหมคะลุกขึ้นมาเร็ว ของขวัญมาค่ะ
หนูก็อยากเล่นอีก เอ้า
อ่ะ อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะ
ขวัญเล่นแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสามเริ่มไปวน เดินมาทางนี้ทางนี้ เจแปนไปฝั่งโน้นพี่เมย์ฝั่งโน้น ปิ่นมุกมานี่แล้วปิ่นมุกมาทางนี้ ของค้างไว้นะค้างไว้นะ อ่ะทุกคนถูกต้องปรบมือให้เพื่อนค่ะ เมื่อสักครู่เราเล่นกิจเราเล่นกิจกรรมอะไรไปนะ
ไอ้อีรถ
เก้าอี้ดนตรีไม่ได้ยินเสียงเลย เก้าอี้ดนตรีเด็กๆสนุกไหมคะ สนุก แล้วเก้าอี้ดนตรีแบบนี้เด็กๆเคยเล่นไหม ยังไม่เคยเล่นใช่ไหมคุณครูแจ๊คให้
กูแตงหนูเคยเล่น
จริงเหรอคุณครูแจ๊คให้ทำท่าตามตามป้ายที่อยู่บนเก้าอี้ตรงเก้าอี้ใช่ไหมคะเด็กๆทำกันได้ไหมคะ ได้ ค่ะวันนี้ก็ขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู